สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการ Seed Channel นะครับกลับมาพบกับศาสตร์สาระดีๆนะครับได้ในรายการนะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับทุกวันอังคารนะครับเอาละครับช่วงนี้นะครับหลายท่านคงจะเตรียมตัวนะครับเดินทางไกลนะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับเอาละครับประเด็นวันนี้ที่เราจะพูดถึงกันนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพให้ปลอดภัยและแข็งแรงนะครับระหว่างการเดินทางไปและกลับนะครับกับประเด็นวันนี้นะครับเดินทางไกลห่างไกลโรคด้วยภูมิปัญญาไทยช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับวิทยากรสองท่านที่อยู่กับผมณขณะนี้นะครับท่านแรกนะครับแพทย์แผนไทยประยุกต์กริชชัยทองบำเรอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับอีกท่านหนึ่งนะครับเภสัชกรปฏิภาณสุขเพิ่มนะครับเภสัชกรปฏิบัติการครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสองท่านนะครับก็มาจากกองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพร กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเอาละครับสองท่านนี้เดินทางกลับ ภูมิลำเนาช่วงสงกรานต์ไหมครับ
เดินทางกลับบ้านนะครับที่ช่วงสงกรานต์กับภาคของผมกับภาคใต้นะครับพี่เอ็กซ์
อ๋อเหรอครับจังหวัดอะไรครับ
นครศรีธรรมราชครับ
โอ้โหเดินทางไกลอยู่เนาะและก็ช่วงเทศกาลด้วยนะ
ใช่ครับผม
ครับ
ครับอ่าคุณหมอฟุกครับ
ครับ
ไปไหนไหมครับช่วงสงกรานต์ครับ
มีแต่ไปเที่ยวครับผม
อ๋อมีแต่ไปเที่ยวแต่เล่นน้ำสงกรานต์
<chuckles> ใช่ครับ ถูกต้องครับผม
ก็ต้องดูแลสุขภาพเช่นกันทั้งขับรถทางไกลและก็เล่นน้ำสงกรานต์เอาละครับเคล็ดลับที่เราจะพูดกันวันนี้เนาะเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไกลนี่แหละนะครับกับอาการที่ประชาชนมักเจ็บป่วยกันได้บ่อย
ใช่ครับ ครับ ครับ
ช่วงเดินทางไกลนั่งรถนานๆนะครับหรือว่าช่วงนี้อากาศร้อนไปกินอะไรอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยเช่นกันปัญหานะครับหรือว่าโรคต่างๆที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงสงกรานต์ได้แก่อะไรบ้างครับ
ปัญหาที่เราเจอได้บ่อยเลยนะครับในช่วงสงกรานต์เวลาเราเดินทางไกลๆกลับบ้านนะครับก็คืออาการ
อืม
อืมครับ
แรกเลยก็คืออาการคลื่นไส้อาเจียนนะครับ
อืมครับ
มักจะเกิดเวลาเรานั่งพาหนะเช่นพวกรถบัสรถยนต์นะครับหรือเรือ
ครับ อืม
โดยช่วงแบบเราไกลๆเป็นเวลานานสาเหตุนะครับมันมาจากที่ว่าความไม่สมดุลกันระหว่างตาและหูนะครับเพราะเหมือนเราอาจจะมองเห็นประมาณว่า
อืม
หูเราอาจจะรู้สึกว่าเราเคลื่อนไหวตลอดแต่ภาพของเรายังอยู่กับที่ครับมันก็เลยส่งผลให้แบบว่ามีความไม่สัมพันธ์กัน
ครับผม อืม
ก็เลยทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนแล้วก็หน้ามืดได้นะครับพี่เอ็กซ์
อืม อ๋อนะครับอาการเมารถอะไรอย่างนี้เกี่ยวด้วยไหมครับอะไรอย่างนี้นะครับบางคนเมารถอะไรอย่างเงี้ย
เกี่ยวด้วยครับมัน
ครับ
กินยาก็ไม่หายอะไรก็ไม่หายอันนี้ก็มีทางออกด้วยกันตรงนี้
ใช่ครับมันเป็นสาเหตุมาเลยครับแล้วก็เราจะสังเกตอาการได้ยังไงรู้ไหมครับสังเกตก็คือเราอาจจะรู้สึกแบบอาการเวียนหัวมาก่อนหน้ามืดมีอาการคลื่นไส้อาเจียนรู้สึกแบบเหงื่อออกตามตัวตัวเย็นๆนะครับบางคนก็หายใจแบบว่าหายใจไม่ค่อยออกเล็กๆน้อยๆนะครับจะเริ่มเริ่มมีอาการมาก่อนทีนี้เราจะเริ่มรู้ว่าเนี่ยอาการคลื่นไส้อาเจียนกำลังมาแล้วนะครับ
นะครับ ครับผม อืม ครับ ครับ ครับโอ้อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นข้อสังเกตแล้วกันเกี่ยวกับเรื่องอาการและผลที่จะตามมาตรงนี้เอาละครับและอีกอาการหนึ่งครับที่คนส่วนใหญ่มักจะเป็นกัน
เดี๋ยวพอผมเดี๋ยวผมแนะนำวิธีดูแลตัวเองก่อน
อ๋อโหมีแนะมีวิธีแนะนำตัวเองในเบื้องต้นด้วยเชิญ
ใช่
ครับ
เลยครับ
จะมีวิธีแนะนำตัวเองในเบื้องต้นนะครับถ้าเราเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนถ้าเราเป็นคนขับรถนะครับเราก็จอดหยุดพักรถก่อนแล้วก็
ครับ อืม
อืม
หายใจเข้าลึกๆดื่มน้ำยืดเส้นยืดสายนะครับก็จะ
อืมครับ
อืม
ดีขึ้นแต่ถ้าเราเป็นผู้โดยสารเราไม่สามารถลงหรือหยุดพักรถได้
ครับ
เราก็อาจจะแบบว่าหลีกเลี่ยงการเล่นมือถือหรือจ้องอ่านหนังสือนานๆนี่เราหยุดไปก่อนเรามองไปนอกหน้าต่างมองไกลๆนะครับหายใจเข้าลึกๆทำให้แบบว่าตากับหูเราอ่ะเริ่มสัมพันธ์กันแล้วเราก็จะเริ่มอาการดีขึ้นหรือ
อืม ครับ อืม
ง่ายๆสุดเราหลับไปเลยก็ได้ระหว่างการเดินทางแล้วก็ตื่นตอนเช้าถึงบ้านเลยครับแบบนี้ก็จะทำให้แบบเป็นอาการบรรเทาอาการเบื้องต้นได้ครับ
ครับ
อืม
ผมพี่เอ็กซ์
อ๋ออันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเคล็ดลับเล็กเล็กๆน้อยๆตรงนี้แต่ถ้าคนขับท่านอย่าหลับนะครับ
ใช่ครับ
<laughs> ท่านหลับได้ท่านต้องจอดปั๊มแล้ว
จอดก่อนครับ
แล้วท่านถึงจะหลับพักผ่อนตรงนี้ได้
ใช่ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับที่เราสังเกตตัวเองในเบื้องต้นและเราสามารถทำกันได้ทุกท่านเลยเอาละครับและอีกอาการหนึ่งนะครับที่จะเกิดขึ้นเช่นกัน
อาการต่อไปคือ
ครับ
อาการต่อไปที่บ่อยเลยก็คือท้องอืดท้องเฟ้อท้องผูกนี่แหละครับเพราะเวลานั่งนานลำไส้มันแบบไม่ได้ขยับเลย
โอ้ ครับ
อา
มันจะอยู่นิ่งๆแล้วทำให้เกิดอาการแบบสะสมของแก๊สทำให้ท้องอืดได้นะครับหรือบางคนเนี่ยครับเวลาขับนานๆหรือนั่งรถนานๆไม่ค่อยชอบดื่มน้ำเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะไม่อยากเข้าห้องน้ำไม่อยากไปฉี่
อืม ครับผม อืม
ครับ
ก็ส่งผลให้แบบอุจจาระเราเริ่มแข็งก็ส่งผลต่อไปเป็นอาการท้องผูกได้นะครับ
อืม ครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นอาการที่แบบว่าคนมักจะเป็นกันบ่อยนะครับ และถ้าเกิดอาการตรงนี้ขึ้นมา เราจะมีวิธีเคล็ดลับอะไรแนะนำได้ไหมครับ
เคล็ดลับแรกเลยนะครับก็คือถ้าเราแบบขับรถเราก็จอดพักรถเหมือนกันเราก็เริ่มแบบยืดเส้นยืดสายดื่มน้ำลงไปหรือกินอะไรนิด
ครับ อืม
อืม
หน่อยๆลงไปนะครับทำให้
ครับ
ครับ
ลำไส้เราได้แบบทำงานแต่ควรที่จะหลีกเลี่ยงพวกของมันของทอดของหวานเยอะๆนะครับเพราะมันจะทำให้แบบเกิดอาการท้องอืดได้ง่ายนะครับ
อืม อ๋อ เอ่ออันนี้ก็คือว่าทานอะไรที่แบบไม่ใช่ของมันของทอดของหวานแล้วกันนะครับ ที่อยู่ท้องเนี่ยก็ให้ได้ลำไส้เคลื่อนไหวบ้างอะไรตรงนี้เอาละครับโอ้โหสองอาการแล้วที่พูดมาเป็นอาการที่ผมเอง
ใช่ครับผม
ก็มีอาการตรงนี้เหมือนกันนะครับ และทราบว่ามีอีกอาการหนึ่งนะครับที่ หนีไม่พ้นเลย ยังไงก็ต้องเป็นกันเกือบทุกคนแหละ คืออาการอะไรครับตรงนี้
อาการปวดเมื่อยนี่แหละครับนั่งนานๆขับรถนานๆยังไงทุกคนก็ต้องเผชิญเหมือนกันกับภาวะปวดเมื่อยนะครับเพราะเรานั่งท่าเดิมนานๆ
ครับ
อืม
หรือนั่งท่าเดิมมากเกินไปนะครับรู้ไหมปวดอะไรครับปวดคอบ่าไหล่ปกติของทุกคนเลย
ครับ ปวดข้อบ่าไหล่ คุณกลับบ้านนครศรีธรรมราช ช่วงเทศกาลเนี่ยมีอาการไหม
มีแน่นอนครับเพราะว่าขับรถตลอดเป็นสิบชั่วโมงยังไงก็ต้องปวดคอบ่าไหล่ครับ
อืม
ครับ
ยิ่งเราอยู่ห้องแอร์แบบรถเรามีแอร์ใช่ไหมแอร์นานๆกระตุ้นให้กล้ามเนื้อเราเกร็งตัวมากขึ้นอีกต่างหากเลยครับ
ครับ อืมเอาอันนี้ก็ถือว่ามีผลเลยความเย็นนะครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็นั่งนานๆมีผลต่อเนื่องเลย เอาละครับ และเบื้องต้นถ้าเป็นอย่างนี้เกิดขึ้นมานะครับ เราจะต้องทำยังไง แก้ปัญหาในเบื้องต้นยังไงครับ
อันดับแรกเลยนะครับถ้าเราขับรถนานๆเราควรที่จะพักสักทุกๆหนึ่งชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงทุกๆครั้งนะครับจอด
อืม ครับ
ครับ
พักเข้าห้องน้ำยืดเส้นยืดสายยืดคอแล้วก็ขยับตัวนิดหน่อยครับพอให้แบบว่าเรา อาการดีขึ้นเราค่อยไปต่อนะครับหรือถ้าสมมุติว่าไม่ดีขึ้นจริงๆเราอาจจะตอนระหว่างขับเราเปิดกระจกนิดนึงเพื่อให้อากาศมีการถ่ายเทมากขึ้น
ครับ
เราก็อาจจะดีขึ้นหรือถ้าเป็นไปได้มีเพื่อนร่วมทางเราสลับการขับรถแล้วเราออกมานั่งข้างๆเขายืดเส้นยืดสายชวนกันคุยก็อาจจะทำให้บรรเทาอาการปวดเมื่อยไปได้นะครับ
อืม อืม เอาละครับ อาการดังกล่าวเนี่ยเรามีทางออกด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอาการในเบื้องต้น บางคนเนี่ยทำวิธีอย่างอย่างเคล็ดลับอย่างที่เภสัชกรเล็กบอกตรงนี้ อาการก็ดีขึ้นละ แต่ในกรณีถ้าเป็นมากขึ้นนะครับ
ครับ อืม
ทางออกเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวเนี่ยตามศาสตร์ภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยนะครับ คุณหมอฟุกเราจะต้องดูแลยังไง
ครับผม
เราจะต้องพกยาสมุนไพรอะไรติดรถติดตัวนะครับ ช่วงเทศกาลเดินทางไกลช่วงสงกรานต์นี้ครับ
ครับพี่เอกในส่วนของแพทย์แผนไทยนะครับเดี๋ยวจะแนะนำไปตามทีละกลุ่มอาการเลยทีเดียวนะครับกลุ่มอาการแรกนะครับที่น้องเล็กพูดถึงคือกลุ่มอาการวิงเวียนศีรษะนะครับหน้ามืดตาลายหรือแม้กระทั่งเมารถเมาเรือเนาะบางคนกับเรือนะครับเราจะแนะนำไปสองตัวนะครับเริ่มแรกเลยคือยาหอมนวโกฏ
ครับ เชิญเลยครับ อืม อืม
อ่ะพูดถึงยาหอมนวโกฏยาหอมเนี่ยทุกคนต้องเคยได้ยินอยู่แล้ว
ครับ
อย่างน้อยต้องมีติดบ้านอยู่แล้วนะครับผม
อืม
ยาหอมที่จะมาแนะนำวันนี้เป็นยาหอมนวโกฏนะครับสรรพคุณของมันนะครับจะช่วยในการแก้ลมวิงเวียนนะครับ
อืม
คลื่นเหียนหรือว่ามีอาเจียนนะฮะคลื่นไส้นะครับ
ครับ
คล้ายจะเป็นลมก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะฮะผมมันจะเป็นผงใช่ไหมละลายน้ำต้มสุกครับผมแล้วก็รับประทานเข้าไปนะครับผม
อืม อืม ครับ
ตัวเนี้ย มันจะช่วยเพิ่มทำให้เลือดมันไหลเวียนไปยังสมองได้ดีขึ้นนะครับช่วยลดอาการหน้ามืดอาการวิงเวียนอาการตาลายตัวนี้ก็จะแก้ปัญหาในส่วนนี้ไปได้ต่อไปครับผมอาการเมารถบ้าง
อืม ครับ อืม ครับ
อาการเมารถที่ผมจะแนะนำคือยาขิงอ่าถ้าเป็นจะเป็นยาแคปซูลขิงใช่ไหมครับตัวขิงเนี่ยนะฮะจะมีสรรพคุณนะครับในการช่วยแก้การเมารถเมาเรือหรือแม้กระทั่งการป้องกันได้ด้วยเหมือนกันนะครับคือรับประทานก่อนเราจะขับรถหรือว่าเราจะโดยสารรถเนี่ยสักครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงนะครับก็จะช่วยป้องกันอาการเมารถหรือว่าเมาเรือได้เช่นเดียวกันครับ
ครับ ผมถามนิดนึงพูดถึงขิงนะครับที่บ้านถ้าเรามีแบบว่าผงขิงนะที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยเราเอามาชงดื่มระหว่างทางได้ไหม
ครับ ครับผม ครับ ได้เหมือนกันเลยครับจะพกเป็นขิงผงที่เป็น three in one ก็คือพกติดตัวไว้หรือว่าพกติดรถไว้ก็คือสามารถชงดื่มได้เหมือนกันหรือแม้กระทั่งอาหารอาหารที่มีส่วนประกอบของขิงนะฮะผมพวกผัดขิงต่างๆนะครับก็สามารถช่วยได้เหมือนกันนะครับผม
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ผมชอบทานโจ๊กอย่างเงี้ยสมมุติว่าวันนั้นผมซื้อโจ๊กไปทานในรถอย่างเงี้ยผมขอเขาเพิ่มขิงเยอะๆ
ครับ ครับ เพิ่มขิงได้เลย
อันนี้ช่วยช่วยได้ไหม
ช่วยได้เหมือนกันครับผมนอกจากขิงเนี่ยจะช่วยในการแก้เมารถเมาเรือแล้วใช่ไหมครับก็ยังแก้อาการท้องอืดจุกเสียดแน่นเฟ้อด้วยเหมือนกันนะครับผม
อ๋อ อื มโอ้โหอันนี้ก็คือสรรพคุณของยาไทย
ใช่ครับผม
ของเราที่ช่วยแก้อาการดังกล่าวได้ด้วย
ถูกต้องครับผม
ครับ
เดี๋ยวต่อไปต่อไปจะเป็นกลุ่มอาการท้องอืดท้องเฟ้อแล้วกันนะฮะมาที่กลุ่มอาการท้องอืดท้องเฟ้อกันบ้างครับคุณผู้ชม
ครับ อืม
ที่จะแนะนำตัวแรกคือยาธาตุอบเชย
อืม
ทำไมถึงเป็นยาธาตุอบเชยที่ว่าชื่อยาธาตุอบเชยเนี่ยเพราะว่ามีอบเชยเทศเป็นส่วนประกอบนะครับรวมถึงตัวยาอื่นๆที่มี
ครับ
ฤทธิ์ในการช่วยขับลมนะครับแก้ท้องอืดแน่นเฟ้อจุกเสียดด้วยเหมือนกันหรือแม้กระทั่งอาการเขาเรียกการผิดปกติบริเวณทางเดินอาหารส่วนต้นนะครับผม
ครับ
เช่นอาการจุกเสียดแน่นเฟ้อนะครับปวดแสบปวดร้อนตัวยาธาตุอบเชยนี่ก็จะสามารถช่วยได้ครับผม
ครับโอ้อันนี้ก็ถือว่าเป็นยาที่แบบเราต้องพกติดไว้แหละและอาการเนี้ยเราเกิดเกิดขึ้นแน่นอนระหว่างเดินทางหนีไม่พ้นไม่ว่าเราว่าว่าเราจะเป็นใครอยู่ในรถเนี่ยต้องมีสักหนึ่งอาการ
ครับ ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่ ถูกต้องครับ
ครับและข้อแนะนำอย่างอื่นมีอะไรเพิ่มเติมครับ
ต่อไปครับต่อไปเป็นขมิ้นชันอ่าขมิ้นชันตัวขมิ้นชันเนี่ยเราน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วแหละนะครับขมิ้นชันเนี่ยมันจะอุดมไปด้วยวิตามินนะฮะนอกจากตัวขมิ้นชันเนี่ยจะสรรพคุณมันจะแก้เอ่อเกี่ยวกับอาการท้องอืดจุกเสียดแล้วเนี่ยนะครับมันยังอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิดด้วยกันครับวิตามิน
ครับ อืม อืม ครับ
เอ บี หนึ่ง นะครับผมเป็นต้นนะครับผมตัวขมิ้นชันเนี่ย
ครับ
มันมีการใช้มาอย่างยาวนานแล้วในบ้านเราอย่างมีการท้องอืดจุกเสียดเราก็จะใช้เป็นตัวขมิ้นชันมานะครับผม
อืม ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นยาที่คุณพูดมาเนี่ยเป็นยาในส่วนใหญ่เป็นยาในบัญชียาหลักแห่งชาติเลยตรงนี้ปลอดภัยได้
ครับผม ใช่ครับ ปลอดภัยเชื่อมั่นได้แน่นอน
หมอทั่วไปจ่ายให้กับคนไข้ได้และก็มีงานวิจัยรองรับตรงนี้ด้วยเช่นกันใช่ไหมครับ
ถูกต้อง ใช่ครับมีงานวิจัยเปรียบเทียบกันระหว่างยาซิมิติโคนหรือว่าโอเมพราโซลของยาแผนปัจจุบันนะครับเทียบกับการออกฤทธิ์ของทั้งขมิ้นชันแล้วก็ยาธาตุอบเชยพบว่าประสิทธิผลเนี่ยไม่ต่างกันก็คือสามารถใช้แทนกันได้เลย
ครับ อืม ใกล้เคียงกันเลย
ใกล้เคียงกันเลยครับผม
ครับโอ้โหน่าสนใจอันนี้ครับ
ครับ เดี๋ยวต่อไปต่อไปจะเป็นกลุ่มอาการแก้ปวดเมื่อยมั่งครับพี่เอกแก้ปวดเมื่อยตัวเนี้ยนะฮะมีแนะนำเป็นสามตัวเลยด้วยกันนะครับเพราะว่ากลุ่มแก้ปวดเมื่อยนี่มีตัวยาที่ใช้ได้เยอะนะครับผม
ครับ อืม ครับ อืม
อันดับแรกก็คือเป็นยาไพล
อืม
ยาไพลนะครับจะเป็นพืชในตระกูลขิงที่เคยได้กล่าวไปนะครับตัวไพลเนี่ยเราเคยเห็นในหลายรูปแบบเลยนะฮะทั้งในน้ำมันไพลนะครับผมเป็นเอ่อบาล์มเป็นครีมไพลนะครับเป็นบาล์มเดี๋ยวขออนุญาตตัวอย่างนะครับบาล์มมันจะเป็นแท่งอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อืม อืม เชิญเลยครับ อันนี้อันนี้เป็นนวัตกรรมที่ที่เราคิดค้นมาแต่ก็คือเป็นมีส่วนผสมของไพล
ตัวเนี้ย เป็นนวัตกรรม ใช่ใช่ครับผมนอกจากไพลเนี่ยจะใช้เป็นพวกบาล์มพวกน้ำมันแล้วนะครับในตำรับยาแผนไทยที่อยู่ในบัญชียาหลักก็จะมีหลายรายการด้วยด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งประสะไพลนะครับหรือว่ายาประสะกันภูก็จะมีส่วนผสมของไพลที่จะ
ครับ อืม
ช่วยนะฮะในลดอาการการปวดเมื่อยด้วยนั่นเองนะครับผม
อ๋อ อันนี้ก็คือว่ายาที่ช่วยในการบรรเทาอาการสามกลุ่มอาการหลักที่คน
ครับ ครับ
มักจะมีอาการเกิดขึ้นระหว่างเดินทางนะครับ วันนี้นอกจากยาแล้วนะครับ
ครับ
สองท่านนี้ยังมีเคล็ดลับเนาะที่แบบว่าเราจะแนะนำให้ประชาชนเนี่ยได้ทำกันคือกายบริหารฤาษีดัดตนนะครับกับการนวดตนเองนะครับ
ใช่ ถูกต้องครับผม ครับ
ก็คือสองอย่างนี้อยากจะมาแนะนำ
ครับ
นะครับว่าช่วยบรรเทาอาการยังไง และเดี๋ยวเชิญทั้งสองท่านสาธิตเลยครับว่าอย่างท่าฤาษีดัดตนเราใช้ท่าไหนในการที่จะสาธิตให้กับท่านผู้ชมดู
ได้ครับวันนี้จะมาสาธิตเป็นท่าฤาษีดัดตนท่าฤาษีดัดตนเนี่ยคืออะไรถ้าท่านผู้ชมสงสัยนะครับท่าฤาษีดัดตนเนี่ยเป็นท่าเหมือนกายบริหารเนาะแต่ว่าเรามีการค้นพบมานานแล้วนะฮะตั้งแต่สมัยต้นรัชกาลที่หนึ่งนะครับผมปรากฏจารึกในวัดโพหรือว่าวัดพระเชตุพนนี่เองนะฮะผม
อืม ครับ อืม
มีอยู่ในจารึกก็คือและปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการประยุกต์ปรับใช้นะครับซึ่งท่าที่ผมจะมาแนะนำท่านผู้ชมในวันนี้นะครับผมจะเป็นท่าแก้เกียรตินะครับประโยชน์ของท่าแก้เกียรติเลยนะฮะจะช่วยในการยืดกล้ามเนื้อบริเวณบ่านะครับไหล่คอต้นแขนและหลังนะครับผมนอกจากนี้นะครับยังบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อในบริเวณดังกล่าวได้อีกด้วยนะครับ
อืม อืม
ทำให้เลือดและลมเนี่ยสามารถไหลเวียนได้สะดวกมากขึ้นนะครับ
อ่ะก็ถือว่าเนี่ยคนที่ขับรถนานๆนั่งนานๆอาการอย่างเงี้ยต้องเกิดขึ้นแน่
ครับ ใช่ครับ
คุณเล็กก็ต้องทำแหละระหว่างเดินทางตรงนี้นะครับเราเลยอยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้ใช้ฤาษีดัดตนแก้อาการ
ต้อง ครับผม ครับ
ปวดเมื่อยระหว่างเดินทางกันเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันได้เลยนะครับเอาละครับเคล็ดลับถ้าเริ่มต้นเราต้องทำอย่างไรบ้างครับ
ครับผม ใช่ ได้ครับ ถ้าเริ่มต้นเดี๋ยวเชิญท่านผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งท่านที่พูดท่านที่ดูอยู่ในขณะนี้นะครับหรือว่าดูย้อนหลังเนี่ยมาเรามาทำไปด้วยกันนะครับทำไปพร้อมกันเลยนะครับถ้าเตรียมของเราเนี่ยเราจะสามารถนั่งบนเก้าอี้ก็ได้นะนะครับหรือว่าถ้าบางท่านสะดวกเป็นนั่งขัดสมาธิกับพื้นก็ได้เหมือนกันนะครับ
ครับ อืม คือนั่งตัวตรงก่อนใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับนั่งตัวตรงนะครับแล้วก็นั่งบนเก้าอี้อย่างนี้ใช่ไหมครับนำมือสองข้างนะครับวางไว้ที่บริเวณหน้าขานะครับตรงเหนือหัวเข่านะครับจากนั้นนะครับประสานมือไว้ทั้งสองข้างไว้ที่หน้าอกนะฮะแล้วก็แขนตึงอย่างนี้เลยนะครับผมดูไปพร้อมกันเลยนะครับผมจากนั้นนะครับค่อยๆนะครับเหยียดไปนะครับพร้อมกับหันไปทางด้านขวาขออนุญาตเริ่มทางด้านขวาก่อนนะครับผมนะครับ สูดลมหายใจเข้าลึกๆนะครับนับไปพร้อมกันนะครับหนึ่งถึงสิบนะครับเริ่มเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
เจ็ด
เจ็ด แปด เก้า สิบกลับมาที่ท่าเตรียมนะครับนะฮะจากนั้นนะครับขวาแล้วเราไปด้านซ้ายบ้างครับด้านซ้ายนะครับผมนะครับพร้อมกันนะครับนับพร้อมกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบกลับมาที่ท่าเตรียมนะครับจากนั้นนะครับเหยียดไปด้านหน้าครับพี่เอ็กซ์น้องเล็กเหยียดไปด้านหน้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับกลับมาที่ท่าเตรียมนะครับ สุดท้ายจะเป็นด้านบนนะครับเหยียดขึ้นไปด้านบนนะครับ ช้าๆนะครับสูดลมหายใจเข้าลึกๆนะครับนับพร้อมกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบกลับมาที่ท่าเตรียมครับผมนะฮะทำซ้ำนะครับท่านผู้ชมทำซ้ำ สามถึงห้ารอบได้เลยนะครับแต่มีข้อควรระวังเหมือนกันครับพี่เอก
ครับ ครับผม
เอาเท่าที่เราไหวเผื่อบางคนเนี่ยเป็นโรคเกี่ยวกับไหล่หัวไหล่ติดนะครับนะครับไม่สามารถ
อืม อืมเคยผ่าตัดมา
ถูกต้องครับไม่สามารถยืดได้เต็มที่ก็เอาเท่าที่เราไหวนะครับหรือถ้าบางท่านเราแนะนำเป็นท่านั่งขัดสมาธิใช่ไหมครับถ้านั่งไม่ได้สามารถนั่งเก้าอี้
อืม
ได้แบบนี้เลยเผื่อบางท่านมีปัญหาด้านข้อเข่าอะไรเงี้ยฮะ
ครับ แต่ที่ทำเนี่ยอยากจะแนะนำนะว่าให้จอดรถทำดีกว่า
ครับ อ๋อใช่ใช่ครับผม
นะครับหรือว่าหรือเพราะว่าถ้าคุณขับคุณอย่าไปทำนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวคุณจะมีอาการตามมาหลายอย่าง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับอาจจะไม่ได้แค่ปวดตัวนะ
<laughs> ใช่
ครับผม
อุบัติเหตุจะตามมานะครับเอางี้
ใช่ครับผม
เออคุณหมอนะครับหมอฟุกแล้วก็เภสัชเล็กคืออย่างนี้เมื่อกี้ผมทำดูนะ
ครับ ครับ
ไม่ค่อยได้ทำสักเท่าไหร่แต่เมื่อกี้ลองทำดูเรารู้สึกตั้งแต่หัวไหล่เลยนะ
ครับ
ต้นคอหัวไหล่จนถึงเนี่ยช่วงต้นแขนอะไรก็เงี้ย
ครับ
เราเบาขึ้นเลยแล้วเหมือนกับแบบว่ามันรู้สึกมันมัน
ใช่ครับ
fresh ขึ้นนะเนาะ
ถูก
เหมือนกล้ามเนื้อ
เออมันมัน
ต้องครับ
มันคลายตัว
สดชื่นนะเนะเออ
ครับ
ใช่ไหมครับ
มันมันช่วยได้ถูกป่ะต้องบอกว่าท่านผู้ชมอันนี้ผมอยากจะแนะนำเลยเดินทางไกลๆขับรถนานๆนะครับต้องทำ
ครับ
นะครับอันนี้เป็นท่าที่เราคัดสรรมาละเหมาะ
ใช่ครับ
ที่จะเดินทางไกลอีกท่าหนึ่งวันนี้ที่บอกว่าเป็นการนวดตนเองนะครับโดยเฉพาะคนขับรถเนาะที่ต้องขับเวลานานๆมีข้อแนะนำและสาธิตยังไงบ้างครับเชิญเลยครับ
อีกท่าหนึ่ง ครับ วันนี้มีท่านะครับเป็นท่านวดตนเองง่ายๆมาฝากท่านผู้ชมกันนะครับผม สามารถจอดรถก่อนเนาะแล้วก็ทำไปพร้อมกันได้เลยนะครับผมเราจะใช้เพียงแค่สามนิ้วเท่านั้นเป็นหลักนะครับ
อืม ครับ
นั่นก็คือนิ้วชี้นิ้วกลางแล้วก็นิ้วนางนะครับ
อืม
สามนิ้วนะครับกดบริเวณตรง อะไรนะต้นหัวไหล่ตรงหัวไหล่นะครับอาตรงสะบักครับผม
ตรงตรงสะบัก สะบักนะตรงไหล่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหันให้
นะฮะ
อ่าอ่าอ่า
ดูนะครับผมหันให้
นี่
เพ
ดูนะครับอ่
ประมาณนี้นะครับ
เภสัชเล็กหันให้ดูนะครับท่านผู้ชมครับ
า นี่นะครับ
นี่นะครับสามนิ้ว
อ่าท่านท่านจะเห็นนะครับว่าสามนิ้วเนี่ยที่ที่คุณหมอฟุกบอกเนี่ย
อ่า นี่นะครับ ครับ
จะไปสัมผัสที่หัวไหล่
ใช่ครับ
นะครับอ่าเริ่มที่ด้านซ้ายก่อนละกันเนาะก็เอามือขวาเนี่ย
ครับผม ใช่ครับ
นะครับมามากดนะครับสามนิ้วมากดที่หัวไหล่
ครับ
ครับอ่าแล้วยังไงต่อ
แล้วก็ค่อยๆไล่ไปนะครับกดไล่ไปเรื่อยๆนะครับ
อ๋อ ไล่ไปนะครับตั้งแต่ด้านด้านนอกเข้ามาด้านใน
ใช่ครับไปถึงบริเวณฐานคอเลยนะครับผม
นะครับ อ๋อถึงต้องฐานคอเลย
นะครับผม ออกแรงออกแรงด้วยนะครับท่านผู้ชม
อ๋อ ครับอ่ะไม่ใช่กดอย่างเดียวนะท่านผู้ชมครับเราต้องกดไปเนี่ยคือคือเราเดินทางไกลอะเนาะการนั่งอิริยาบถต่างๆเนี่ยมันมันมันผิดท่าบางทีเนี่ยมันทำให้ไหล่แข็งเกร็งถูกไหมครับแล้วก็พอไหล่แข็งเกร็งเสร็จการนวดอย่างนี้มันช่วยเกี่ยวกับเรื่องการไหลเวียนของเลือดลมตรงนี้
<laughs> ออกแรงกดใช่ คือคืองี้ไม่หาย ครับผม ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับก็จะทำให้เลือดเนี่ยไปไหลเอ่อไหลเวียนขึ้นไปบริเวณเอ่อ
นะครับ อืม อืม
บริเวณเอ่อศีรษะได้ง่ายขึ้นเนาะแล้วได้ได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ อันนี้เป็นท่าที่ง่ายที่สุดละ
ครับ
เราทำกันได้เลยนะครับพอทางด้านขวาคุณก็เอาข้างซ้ายเนาะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ครับ
ทำเหมือนเดิม แล้วก็กดไล่เข้าไปประมาณกี่ครั้งครับ
ใช่ครับ ทำสามถึงห้าครั้งเหมือนกันเลยครับผม
อ๋อจนจนรู้สึกว่าช่วงไหล่ตรงเนี้ยรู้สึกเอ่อไม่ไม่แข็งเกร็งนะครับอ่อนอ่อนอ่อนลงนะครับอ่อนตัวลงตรงนี้ก็
ใช่ครับ ครับ ถูกต้องครับ
ถือว่าช่วยช่วยบรรเทาอาการ เมื่อยบ่าเมื่อยไหล่ตรงนี้ด้วย
ใช่เหมือนท่านขับรถนานๆแล้วมี ตึงบ่ามากเลยปวดแขนมากเลยก็ใช้
อืม อย่าลืมทำนะครับ เพราะว่าคุณต้องขับทางไกล
ทั้งสองท่านี้ได้เลย
แบบนี้ผมต้องทำบ่อยๆแล้วแหละครับ
ใช่ อันเนี้ยถือว่าเป็นข้อแนะนำที่ดีนะครับท่านผู้
<laughs> ใช่ครับ
ท่า
ครับ
ชมครับ
นี้ดีมากเลยนะ
เอาละครับวันนี้เท่าที่เราฟังกันมานะครับ เป็นประโยชน์มากเลยสำหรับคนที่ต้องเดินทางไกลนั่งรถนานๆ
ครับ
ยาต่างๆที่คุณแนะนำมาตรงนี้นะครับ อันเนี้ยต้องบอกว่าโหเนี่ย อันเนี้ยน่าสนใจมาก อันเนี้ยเมื่อกี้ผมอ่านดูแล้วผมลองลองลองทาดูเนาะ
ลองสเปรย์ดูไหมครับพี่เอ็กซ์
อ่านลองลองลองนิดนึงก็ได้ครับ
ครับผม ลองไหมครับพี่เอ็กซ์
อ่านเชิญเลยครับ
ต้องบอกก่อนนะครับที่อยู่ในมือตอนนี้จะเป็นยาทาพระเส้นนะฮะ
ครับ
ยาทาพระเส้นนี่จะเป็นตำรับยาโบราณเลยนะครับที่ทางทางกรมนะครับนำมาประยุกต์ใช้เป็นในขวดสเปรย์สามารถพกพาไปได้ในทุกที่เลยนะครับแล้วก็ฉีดสะดวกแถมยัง
อุ๊ยกลิ่นดีอยู่นะครับ
อืม
ซึมง่ายด้วย
อ่ะอันนี้อันนี้ถือเนี่ยซึมแล้ว
นะฮะ ใช่ครับ
และและช่วยช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อใช่ไหมครับ ตรงนี้
ใช่ครับลดอาการปวดนะครับเกร็งตะคริวก็ใช้ได้ดีเลยเหมือนกันนะครับ
นะครับ อันนี้กรมแพทย์แผนไทยเราทำวิจัยตรงนี้ด้วย
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับ และของที่เอามาเนี่ยเรา แนะนำเนาะอันนี้ก็วันที่ สิบสาม
ครับ
เมษายนเป็นวันครอบครัว
ใช่ครับ
นะครับ เราก็เลยบอกว่าวันครอบครัวเนี่ยเป็นการสานสัมพันธ์นะครับ ระหว่างคนในครอบครัวนะครับ
ครับ
ทางกองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรนะครับ อยากแนะนำยังไงว่าเผื่อลูกหลานจะซื้อไปให้
เลยครับ
อะไร
คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณ
เอาเลยครับ
ครับ
ยายที่เคารพ
ครับ
นะครับ ระหว่างช่วงเทศกาลสงกรานต์เรามีแพ็กเกจดีๆที่อยากจะแนะนำเป็นของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเชิญเลยครับ
ครับ
โหที่ร้านรักยาไทยของเรานะครับที่อยู่ที่กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก
ครับผม
ครับ
นะครับก็จะมีทั้งจัดเซตต้องเป็นจุดเซตสังฆทานนะครับแล้วก็มีจัดกระเช้าแล้วก็มีพวก
อืม ครับ
ใช่
เซตนวดไทยยาทาพระเส้นแล้วก็ยาตามบัญชีหลัก สมุนไพรแห่งชาตินะครับครบทุกตัวเลยครับที่
ครับ
ครับ
ร้านของเราสามารถ
ใช่ครับ
อ่า
มาซื้อฝากผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านได้เลยนะครับ
ใช่
อืม
ไม่ได้มีแต่เพียงเท่านี้นะครับเพียงเรามียามากกว่า สองร้อยรายการนะครับทก
สองร้อย
ครับ
ครบทุกเกือบครบทุกรายการในบัญชียาหลักแห่งชาตินะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เห็นก็คือสามารถติดต่อทางสถานปฏิบัติการเภสัชกรรมแผนไทยและสมุนไพรนะครับหรือว่าร้านยักษ์รักยา
ครับ อืม ครับ
รักยาไทย
ไทยได้เหมือนกันเลยนะครับคุณผู้ชม
ครับ อันนี้อยู่ที่กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับ
ครับ
กระทรวง
สาธารณสุข
สาธารณสุขนะครับ
ครับ
ครับผม
มากันได้
ครับ
เรามีจัดชุดอย่างนี้ให้เลย
ใช่
ใช่
นะครับ
ครับผม
ครับ
มีมีอะไรบ้างครับ ลองแนะนำนิดนึงไอ้จัดชุดเนี่ยเผื่อว่าคนสนใจที่ว่าจะเอาไป ถวายพระเนาะช่วงเทศกาลสงกรานต์ตรงนี้ครับ
ครับ อันนี้ยกตัวอย่างอย่างด้านหน้าก็จะเป็นขออนุญาตนะครับ จะเป็นเซตสังฆทานนะครับ
ครับ
นะฮะตัวเซตสังฆทานก็คือสามารถให้เราจัดให้ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าจะเลือกเองเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่มีอยู่ในร้านเองก็ได้ครับผมหรือว่านอกจากเซตสังฆทานแล้วนะฮะยังมีเซตกระเช้าอ่ะเราจะมีกระเช้าด้วยนะครับ
อ่ากระเช้าครับ
แล้วก็มีเซตของขวัญนะฮะเป็นกล่องของขวัญนะครับผมเอากลับไปฝากท่านคุณพ่อคุณแม่ญาติผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนฝูงในช่วงเทศกาลสงกรานต์ได้เหมือนกันครับผม
ครับโอ้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แบบว่าคนถามเข้ามากันเยอะ
ครับ
นะครับวันนี้เราก็เลยแบบว่าให้ทางทั้งสองท่านเนี่ยนะครับได้มาแนะนำการเดินทางไกลและพูดรวมถึงว่าเราอยากจะประชาสัมพันธ์นะครับว่าตอนนี้นโยบายของกระทรวงสาธารณสุขนะครับให้ประชาชนเนี่ยเจ็บป่วยคราใดคิดถึงยาไทยก่อนไปหาหมอนะครับเราก็เลยผลักดันผลิตภัณฑ์สมุนไพรดีๆมอบให้กับคนรักนะครับคนที่เราเคารพในช่วงเทศกาลสงกรานต์
ครับ อืม ครับ ครับผม
ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับอยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชม
ครับ
ทุกท่านที่ชมอยู่ณขณะนี้เรียนเชิญเลยครับ
ครับผมก็อย่าลืมดูแลรักษาตัวเองนะครับระหว่างเดินทางด้วยนะครับจะได้ไม่เหนื่อยไม่ปวดเมื่อยและก็เดินทางสบายๆถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยนะครับ
ครับก็อย่างที่บอกนะครับเจ็บป่วยยังไงตอนแรกอาการมีอะไรในเบื้องต้น
ครับผม
ครับ
คิดถึง กรมการแพทย์แผนไทยคิดถึงยาไทย
ครับ
และสมุนไพรรวมถึงเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยนะครับวันนี้เราทั้งสามคนต้องขอลาไปก่อนกลับมาพบกับรายการ
ครับ
Seed Channel ได้ใหม่นะครับในวันอังคารหน้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาครับขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ